สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีธนู และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ คุยกันเรื่องงานครับ เปิดไพ่5ใบนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าราศีธนู งานจะเป็นอย่างไร โอเค ได้ไพ่มาแล้วนะ5ใบ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ใบที่1ครับ คุยกันเรื่องงานใบที่1ใจความหลักสำคัญที่ปรากฏ ใจความหลักสำคัญที่ปรากฏนะกำลังจะเกิดอะไรขึ้นครับ7ดาบ งานเป็นยังไง ขึ้นเป็น7ดาบ มันมีปัญหาไหมมันมีอุปสรรคไหมหรือว่ามันมีอะไรที่มันดูแล้วผิดขั้นผิดตอนผิดกฎระเบียบแบบแผน7ดาบจริงๆแล้วมันขึ้นมาในลักษณะของ การกระทำแบบไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น พอมันขึ้นมาเป็นใบแรกเนี่ย เราจะพยากรณ์ยังไงต่ออาจารย์7ดาบคือใช้ความรู้ความสามารถ7ดาบใช้กลยุทธ์ใช้วิธี วางแผนเพราะฉะนั้น ใจความหลักสำคัญที่ปรากฏกำลังจะเกิดอะไรขึ้น งานที่ต้องใช้ทักษะความรู้ความสามารถพิเศษ ถึงเวลาแล้ว ที่ราศีธนูคุณอาจจะต้องดึงความสามารถของคุณขึ้นมา ถึงเวลาแล้วที่คุณอาจจะต้องวางแผนหากลยุทธ์หาวิธี เรามาดูต่อใบที่2ส่งผลกระทบหรืออะไรเกิดขึ้น ส่งผลเป็น Lover Lover นี่คืออะไรครับดีต่อใจหรือเปล่า เป็นเกี่ยวข้องกับความรู้สึกทางใจมันเกี่ยวข้องกับความรู้สึก เอ๊ะ ใช่ใช่ไหม มันเป็นแบบนั้นใช่ไหมเรื่องจริงใช่ไหม จะเอาแบบนั้นเลยใช่ไหมนะลักษณะจะเป็นแบบนี้ ตั้งคำถามอาจจะยังไม่แน่ใจส่งผลมาว่า7ดาบเนี่ยไอ้ด้วยความรู้ความสามารถทักษะพิเศษเนี่ย ถึงเวลาแล้วใช่ไหมที่เราจะต้องนำทักษะนั้นนำแผนการนั้นมาใช้ มันก็มีความลังเลสงสัยอยู่ ทีนี้เรามาดูใบสรุป The World โอเคแหละ The World คือความพอใจ สิ่งที่เราทำนั้นมันส่งผลทำให้เรารู้สึกสบายใจ เพราะฉะนั้น3ใบเนี้ยราศีธนูว่าด้วยเรื่องการงาน ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องนำพาความรู้ความสามารถทักษะพิเศษหรือจะต้องวางแผนในเรื่องของการทำงาน คุณอาจกำลังจะคิดอยู่ว่าเอ๊ะ คุณชอบอะไรคุณทำอะไร ช่วงเวลานี้เป็นช่วงจังหวะของการค้นหาตัวตน ราศีธนูครับ งานที่คุณทำอยู่คุณรู้สึกว่าคุณไม่แน่ใจคุณรู้สึกว่าคุณไม่ชอบ คุณยังหาหนทางหรือเดาตัวเองไม่ได้ว่าแท้จริงแล้วคุณมีความสุขกับการทำอะไร คุณอาจจะเบื่ออาจจะเซ็ง กับสิ่งที่คุณทำแล้วคุณก็ตั้งข้อสงสัยขึ้นมาว่า คุณเองนั้นอยากทำงานอะไรกันแน่เพราะฉะนั้น ไพ่สามใบปรากฏขึ้นมาเนี้ย ต้องให้ราศีธนูกลับมาทบทวนในความรู้สึกของตัวเองแล้วว่าแท้จริงแล้ว คุณอยากทำงานอะไร นี่แหละ ทำแล้วตรงกับความสามารถของคุณไหมทำแล้วตรงกับทักษะความรู้ความชำนาญของคุณหรือเปล่า ถึงเวลาแล้วล่ะคุณมีคำถามอยู่ว่าไอ้สิ่งที่คุณทำมันชอบหรือไม่ชอบ ใช่ป่ะสิ่งที่ทำอยู่อะ เจ็ดดาบกับ Lover คุณกำลังสงสัยว่าไอ้สิ่งที่คุณทำมันถูกต้องไหม มันใช่อาชีพจริงๆกับฉันหรือเปล่าถึงเวลาที่ฉันอาจจะต้องหาตัวตน เห็นไหมเรามาดูต่อว่า สิ่งที่ควรโฟกัสสิ่งที่ควรทำหรือควรโฟกัสคืออะไร หนึ่งเหรียญ โฟกัสถึงอะไรโฟกัสถึงรายได้ โฟกัสถึงผลประโยชน์ถ้าคุณกำลังค้นหาตัวเองกำลังคิดว่าไอ้สิ่งที่คุณทำมันถูกต้องหรือไม่ถูกต้องให้คุณมาดูเรื่องผลตอบแทนคุณอยากได้ผลตอบแทนเป็นเรื่องอะไร อยากมีเงินเยอะหรอ อยากมีเวลาอยู่กับครอบครัวหรือทำอยากมีเวลาทำงานอยู่กับบ้าน ผลตอบแทนต่างๆคุณเอาตรงนั้นมาพิจารณาดูคุณต้องมาโฟกัสว่าแท้จริงแล้วคุณอยากได้อะไร เพราะไพ่เนี่ยมันเป็นไพ่ของความสับสน ถามว่าอาจารย์ดูตรงไหนถึงสับสนดูที่ Lover ครับ Lover อยู่ในตำแหน่ง ความรู้สึกในตำแหน่งอารมณ์ผลกระทบว่าไอ้สิ่งที่เราทำ มันถูกต้องไหมมันตรงกับที่ใจเราอยากทำจริงๆหรือเปล่า The World คือคุณกำลังค้นหาตัวเองแล้วไพ่ก็โฟกัสมาบอกว่าคุณควรจะดูที่ผลตอบแทนหรือดูที่ผลประโยชน์ที่คุณต้องการ งานอะไรที่คุณต้องการไง ความต้องการไม่ใช่ต้องการที่จะทำงานแต่ต้องการที่ว่าทำแล้วมันได้อะไร ราศีธนูครับ ใบสุดท้ายคำแนะนำ คำแนะนำเป็น The Fool ทำอะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกสบายใจ คุณอย่าไปคิดมากเลยครับ คุณเอาที่คุณสบายใจเอาที่คุณรู้สึกว่าดีเอาที่คุณรู้สึกว่าชอบ ทำตรงนั้นไปก่อน ส่วนผลประโยชน์ผลพลอยได้หรืออะไรต่างๆนานาคุณอย่าไปคิดมาก เพราะว่าราศีธนูไม่ชอบอยู่ในอานัตของใครไม่ชอบให้ใครมาสั่งการ อยากทำงานตามที่ตัวเองอยากทำ ราศีธนูนะ เพราะว่าอะไร ให้กลับไปดูสัญลักษณ์ของราศีธนู ราศีธนูคือนักล่า ถูกปะราศีธนูคือผู้ที่ไม่ยอมหยุดนิ่งอยู่เฉย ชอบค้นหาชอบผจญภัยชอบเรื่องที่ท้าทาย คุณจงเอาสิ่งเหล่านี้แหละมาลองมาตัดสินใจดูว่าในเรื่องของการงานคุณจะทำงานอะไร นะครับผมตอนนี้ผมมีความรู้สึกว่าราศีธนูคุณกำลังสับสนกำลังกังวลใจอยู่นะว่าไอ้สิ่งที่ทำมันถูกต้องหรือเปล่า สับสนลังเลสิ่งที่ทำมันใช่หรือไม่ใช่เพราะฉะนั้นไพ่บอกมาแล้วว่า The Fool จงทำตามใจที่คุณปรารถนาเถิด แล้วทุกอย่างมันจะดีเอง แค่นั้นครับไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องกังวลมากอยากทำก็ทำไม่อยากทำก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนในสิ่งที่เราอยากทำโอเคนะครับผมเอาแค่นี้ก่อน ถ้าใจเราอยากทำเมื่อไหร่อ่ะเดี๋ยวมันจะพัฒนาส่วนอื่นๆตามมาเองนะครับไม่ต้องไปกังวลเรื่องผลตอบแทนไม่ต้องไปกังวลอะไรมากมายใจคุณอยากทำไหมอยากทำก็ทำไม่อยากทำก็เปลี่ยนไปทำอย่างอื่นเอาที่คุณสบายใจนะครับ จบแล้วนะ ขอให้ไพ่ทาโร่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับคุณใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่ มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ